สวัสดีครับ แล้วพบกับผมซันครับในช่อง moomeowwoof นะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Black Clover M Rise of the Wizard King นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดันพลังให้กับผู้เล่นใหม่เนาะใครที่แบบว่าอยากดันพลังให้สูงๆอยากเล่นด่านง่ายๆเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบวิธีการง่ายๆครับเป็นความ คิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันนะครับ Pay to Win Top Up เติมเร็วเติมไวผ่านระบบอัตโนมัติ ปลอดภัยไม่มี refund ใครสนใจเติมเกม Ragnarok Origin กดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ การอัพเลเวลตัวละครเมื่อเราเริ่มมาครับ เราต้องดูให้ดีนะครับว่า เรามีตัวละคร
おい小僧、出番だ。
อะไรที่เราสามารถดันได้บ้าง เราอยากเล่นตัวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ผิดนะครับที่เราจะมีตัวละคร main ในใจแล้วแบบว่า เราจะเล่นตัวนี้ให้สุดนะอันนี้ไม่แย่สามารถเล่นได้ แต่มันในกรณี ในส่วนของ PVE ถามว่าทำได้ไหมทำได้ก็ต่อเมื่อคุณสามารถเปิดตัวละครนั้นได้ซ้ำเยอะๆซึ่งผมบอกว่าเกมนี้กล้าพูดเลยว่ามัน rate ออกตัวละคร SSR ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะใครที่ชอบตัวไหนก็ลองดูๆไว้ก่อน แต่ก็อันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่แบบว่าง่ายๆเลยนะครับ สามารถเอามาใช้เพื่อผ่านด่านง่ายๆเพื่อที่เราจะดันไปในหัวข้อต่อๆไปเนาะตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำเลยก็คือ โลตัส
おじさんも娘が3 人いてね。
อันนี้จะไปได้ทั้งคอนเทนต์ PVE PVE นะครับ เป็นตัวคอยลด speed อีกฝั่ง เป็นตัว debuff นั่นเอง ตัวที่จะมาเล่น combo ก็คือตัวมาร์ค
弱い者は排除する。
มาร์คนะครับ จะเป็นตัวละครที่เป็น
それだけ。
defense เป็นเหมือนตัวแท้งคอย taunt อีกทีมเพื่อให้มาตีเขา หลักๆผมอยากให้มี 2 ตัวนี้ครับที่อยู่ในทีม
弱い者。
ตัวนี้จะเล่นคู่กันได้เลยนะครับ ก็คือ
おじさんも娘が3 人いてね。
ตัวหนึ่งคอยสาด debuff ตัวหนึ่งคอย ยั่วยุยั่วยุแล้วมันก็จะวนอย่างเงี้ยครับวนเรื่อยๆ ส่วนเราจะเผลอไป
弱い者は排除する。
สาด DPS ตอนไหนอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่
それだけ。
DPS ที่ผมอยากแนะนำเลยก็มีตัวเป็นยามิ ยามิฟ้านะครับยามิฟ้าจะมี
おい小僧、出番だ。
skill ก็คือเป็น skill หมู่อันนี้แล้วก็ตัด heal นั่นเอง อันนี้ไปได้ทั้ง PVE PVE แล้วก็สามารถดันได้ไปถึงซีซั่นต่อๆไปเลยนะครับ หลักๆก็ 3 ตัวนี้มีตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับ อาจจะมีตัวโลตัสก็ได้ แต่ถ้าให้ผมเลือก1ใน 3 ตัวนี้ผมจะเลือกโลตัสเพราะว่ามันเป็นตัวคอยลด speed ทำให้เราออก skill ได้ก่อน ถ้าเราไปเจอมอนนะครับแล้วทีมเราไม่ได้แข็งพอเนาะแต่เราได้ตีก่อน ถึงเราจะเล่น 4 DPS ก็ตาม เราสามารถปิด1ต่อ1ได้ครับ ยังไงโลตัสก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมแนะนำเลย เพราะมันจะทำให้เราได้สามารถ
おじさんも娘が3 人いてね。
ตีก่อนทั้งหมดเองนั่นเองแล้วมันก็เข้าถึงหัวข้อหลักนะครับ หลังจากที่ผมให้เราเลือกตัวละครไปเสร็จนะครับ มันก็คือการอัพเลเวลตัวละคร ให้เราดูว่าตัวไหนที่เราสามารถดันได้สูงมาก เพราะว่าเริ่มต้นมาครับเราจะมีทรัพยากรที่ค่อนข้างจำกัด การลงดันก็จะสามารถหา EP ให้ตัวนั้นได้ แล้วก็ลงดันได้ 4 ตัวก็จะได้ค่าความสัมพันธ์ที่เราสามารถดันให้ขึ้น tier สูงๆได้ก็มีแค่นี้เนาะ เพราะฉะนั้นการอัพเลเวลตัวละครสำคัญสำคัญนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เราดันเนื้อเรื่องได้ง่ายๆเนาะตัวแรกที่ผมแนะนำอาจจะเป็นโลตัสครับตัวนี้เลย 1 ครับ 2 DPS ตัวอะไรก็ได้ ไม่ว่าคุณจะมีตัวอะไรที่แบบในใจหรือเปล่าหรืออยากเล่นหรือที่ผมแนะนำไปก็อาจจะเป็นยามิฟ้าหรือใครที่แบบ <coughs> พี่ผม
おい小僧、出番だ。
SS ผมใส่ SR ก็พออะ แอสซ่า SR ได้ครับ ยูโน่ SR ก็ได้เช่นกัน สองตัวนี้ก็ถือว่าเป็น DPS ที่ดีตัวหนึ่งเลยครับเนื่องด้วยมันมี skill หมู่นั่นแหละครับทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายครับดันได้ง่ายๆแถมตัวครับเราสามารถเปิดซ้ำได้จำนวนมากมันสามารถผลักดาวให้ขึ้นสูงๆได้ตัวมันก็จะเก่งของมันเองนะครับประมาณนี้เนาะในเรื่องของการอัพตัวละครต่อมานะครับพอเราเล่นมาเนื้อเรื่องได้ระดับหนึ่งครับเราก็สามารถปลดตัวส่วนของอุปกรณ์ อันนี้ผมอยากแนะนำว่า
おい小僧、
ถ้าช่วงต้นๆนะครับเราอาจจะยังไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องการใส่
出番だ。
speed หรือ cri หรืออะไรก็ตามเนาะให้เราหาเป็นตัว damage อาจจะใส่ R ทั้งตัวไปก่อนแต่ยังไม่ต้องตีบวกนะยังไม่ต้องตีบวกนะทุกคนให้เราเริ่มตีตั้งแต่ขั้น SSR ขึ้นไปค่อยเริ่มตีบวก ช่วงแรกๆเราอาจจะใส่ SR แต่ว่าพยายามกระจายของให้ได้ครบทุกตัว กระจายของให้ได้ครบทุกตัวก่อนเนาะสำหรับคนที่แบบไม่ได้เติมหรือสายฟรีอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับคนที่เติมนะครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการเติมของ Pay to Win ไปนะครับใครที่เติมแพ็ครายเดือนนะครับแพ็ครายเดือนนะครับที่ราคา950 บาทของ Pay to Win นะครับจะเขียนว่ารายเดือน2เนาะอันนี้ครับมันจะให้เราได้กล่อง LR นะครับฟรีๆ1กล่องไม่ใช่1ชิ้นด้วยเป็น1กล่องที่สามารถพอเราเปิดออกมาครับมันจะเป็นเซตนั้นทั้งเซตแล้วผมขอแนะนำให้หาเป็นเซตโจมตีเป็น LR ตัวหนึ่งเอามาใส่ให้กับตัวแบกของตี้ของพวกคุณเนาะก็คือแบบอาจจะเป็นตัว damage ที่เป็นแบบSR ก็ยังใช้ได้ครับอันนี้ก็ไม่แย่อย่าง SR อย่างเงี้ย Yuno อย่างเงี้ย ผมแนะนำเลยนะว่าถ้ามีของ LR เข้าไปอีกแล้วเราอัพเลเวลให้เขาสูงๆนะครับเราก็จะสามารถดันให้ผ่านด่านไปได้ลึกๆแล้วหัวข้อต่อไปนะครับก็คือการดัน quest ที่ผมบอกว่าการดัน quest เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ไปหาทรัพยากรในชั้นที่สูงๆมากขึ้นเนาะอย่างตัวดันบางดันที่เราสามารถลงขั้นสูงแล้วมันก็จะเพิ่มอย่างท้าทายครับท้าทายกันทั่วไปเนาะยิ่งเราลงได้ชั้นสูงขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมเราก็จะได้ของรางวัลที่มากขึ้นเป็น reward ตามความสามารถที่เราสามารถลงได้ซึ่งแรกผมไม่ได้อยากซีเรียสมากขนาดนั้นนะว่าแบบทุกคนต้องมาลงตอนเวลเท่าไหร่วันแรกลงเท่าไหร่ลงวันที่2ลงเท่าไหร่ให้เราดูว่าเอ้ยวันนี้เราเหนื่อยแล้วเราอยากพักนะเป็นวันสุดท้ายแล้วเรามาเทียบพลังเลยครับ เดี๋ยวจะเลิกแล้วนะ มาลงดันในรอบสุดท้ายเพื่อให้เราไปได้สูงที่สุดเนาะสำหรับตัวค่าพลังของเราครับเราก็จะลงได้สูงสุดแล้วเราก็สามารถเก็บในขวดของ potion ที่เอาไว้อัพ EP ได้หรือชิ้นอื่นที่เราต้องการอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถลง 80,000 90,000 ซึ่งผมมองว่า 80,000 90,000 ก็ยังไม่ยากนะครับเราอาจหาลงอาจจะค่อยๆไล่ลงแบบตัว SR ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปพอไปถึง SR เริ่มตีบวกของตีบวก4พอนะครับตีบวก4แล้วก็ขึ้นไปพอเราเริ่มตีได้ทั้งตัวครับ เห็นไหมเราก็จะเริ่มมาหา UR ได้ไปหา LR ได้ซึ่งนั่นแหละครับมันทำให้ตัวละครเราสามารถเล่นดันขึ้นเรื่อยๆดันขึ้นเรื่อยๆได้ง่ายๆนั่นเองสำหรับการดัน quest ดันทรัพยากรเนาะมันก็จะเปิดด้วยเปิดว่าแบบเดี๋ยวมันมีฟังก์ชันนั้นฟังก์ชันนี้เข้ามาและข้อสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนะอันนี้ไม่พูดเลยไม่ได้มันคือการกระจายทรัพยากรมันคืออะไร
おい小僧、
การกระจายทรัพยากรตรงนี้ที่ผมอยากพูดถึงเนาะมันคือการแบ่งสัดส่วนให้ในทีมเท่าๆกันเราจะไม่แบบ
出番だ。
อ่ะอย่างที่ผมบอกพี่มีตัวแบกใช่ไหมพี่ตีตัวแบกแต่ว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นแบบจนสุดนะเราจะอาจจะดันก็จริงแต่ว่าสมมุติcap level ตันของพวกคุณจะอยู่ที่60ใช่ไหมถ้าแบบว่ามันมาตัวแรกๆเลยเราก็อาจจะตีบวกให้เลเวลให้ถึงแค่40 40ทุกตัวแต่ตัว DPS คุณอาจจะดัน60โลตัสที่คุณคิดว่า
おじさんの娘が3 人いてね。
ใช้ยาวๆได้อย่างเงี้ยโลตัสเอยมาเอยมา
弱い者は排除する。
มาร์เอย พวกตัวละครที่คุณคิดว่ามันดันได้ยาวๆอย่างที่ผมแนะนำไปช่วงต้นคลิปใช่ไหมครับพวกนี้ครับมันสามารถดันได้ยาวๆเลยเนาะเราก็สามารถเพิ่มเลเวลให้สุดให้สุดได้เพราะว่าเราไม่ต้องมาเสียดายว่าเอ้ยมันจะเสียของเสียอะไรหรือเปล่าเพราะพวกนี้มาใช้สุดอยู่แล้วแต่ถ้าอย่าง
それだけ。弱い者は排除する。
DPS อย่างพวก <clears throat> ยูโน่ที่เป็น SR อะไรพวกนี้ครับ
あいつにだけは
ถามว่าดันได้ไหมดันได้แต่ผมก็ยังมองว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องมาเปลี่ยนใช้พวกตัว
負けたくない。
SSR อะไรเงี้ย
おい小僧、
อาจจะได้ช้าได้เร็วสุดท้ายก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันยังมีกิจกรรมในส่วนของตัว
出番だ。
ประตูแห่งการพบพานเพราะยังไงคุณก็ต้องได้ตัวนี้อยู่ดีใช่ไหม นั่นแหละครับผมก็เลยอยากให้ทุกคน กระจายทรัพยากรให้ดีแบ่งแบบว่าเอ้ยตีบวกก็ตีแค่บวก4ทุกตัวตีทุกชิ้นบวก4อะไรเงี้ยไม่ต้องแบบ
おい小僧、出番だ。
ดันขึ้นบวก8อะไรเงี้ยแบบของผมคือก็ต้องบอกว่าผมเป็นสายเติมคนนึงผมก็เลยแบบอัดบวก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 เพื่อเอาพลังนะเพื่อที่จะแบบว่าดัน dungeon ให้มันได้สูงๆนั่นเองครับแล้วก็ทั้งหมดก็ไกด์ที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับการปั้นตัวละครดันพลังต่างๆนะครับสำหรับมือใหม่เนาะยังไงก็ต้องขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม Pay to Win Top Up นะถ้าใครสนใจบริการเติมเกมแพ็คคุ้นๆเราสามารถมาเติมแพ็คได้ที่ Pay to Win Top Up นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณนะครับ